ดี มีผักกูดสามป่าเลยพี่น้อง ขึ้นไม่พร้อมกัน ดีใจจังเลย ได้ทยอยเก็บ เก็บทีเดียวก็กินไม่ทันเนาะ อันก็ยังเป็นเล็กๆ แบบนี้ฉันไม่เก็บ เก็บ ผักกูดเยอรมันมาแล้วจ้า พี่น้องจ๋า มาอีกวัน ติดตามเฝ้าดูผักกูดว่าขึ้นหรือยังนะพี่น้อง วันนั้นมายังขึ้นไม่เยอะ นี่ ขึ้นอยู่แต่ยอดไม่อวบอะ แต่ก็โอเคอยู่ นี่ ยอดเขาจะไม่อวบเท่าไหร่ แต่ก็พอได้กิน พอได้กินอยู่ เขียวสวยมาก นี่อ่อนๆ แล้ว ขึ้นไปนู่นนะพี่น้อง เนินสูง เนินสูง นี่ก้อน กองแบบนี้ก็ดี หลบคนดี นี่ผักอะไรอะ ต้นไม้อะไร เขามาทิ้งกันเต็มเลย กองขยะ มีทั้งมันฝรั่ง ไม่ใช่ เอ๊ะ ต้นมันฝรั่งนี่ นี่พี่น้อง มันเป็นมันฝรั่งตัวนี่ อุ้ย เต็มเลยนะ นี่ต้นมันฝรั่งตัว มาถมทับผักกูดค่อยหมดแหละ โห นี่อวบ อันนี้แฉะน้ำไปหน่อย จ้า ตรงเนี้ยพื้นที่ พูดแล้วพูดอีกนะพี่น้อง ดูดิ เขาทับหมดเลย อันนี้เป็นต้นมันฝรั่งนี่เนี่ย หัวอยู่เลย พูดไปเรื่อยนะคะ นี่นะ มีให้เก็บ อาจจะไม่อวบอัน แต่ก็พอได้กิน จ้ะพี่น้องจ๋า นี่พี่น้อง นี่ดอกไม้อีกชนิดหนึ่ง ที่อยู่ในป่า ที่กินได้นะพี่น้อง เขาชื่อฤทธิ์โรดป่าพี่น้องจ๋า เนี่ย ดอกเขาก็กินได้ แต่ว่าตำราเขาบอกนะพี่น้องจ๋า ว่ากินได้ก็จริง แต่ต้องกินในปริมาณที่แบบ ไม่กินเยอะนะพี่น้อง ตำราเขาก็บอกว่าสามารถกินได้ นี่ใบ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็นกอแบบนี้ ใบก็จะเป็นลายๆ หยิกๆ แบบนี้จ้ะ แล้วดอกก็จะเป็นพุ่มแบบนี้ เป็นดอกไม้ป่าที่กินได้ แต่ว่าไม่ให้กินเยอะนะจ๊ะ คนที่เราเก็บมากิน เราก็กินประมาณพอสมควร ไม่ต้องกิน เขาไม่ให้กินเยอะนะพี่น้อง นี่คือดอกไม้ชนิดหนึ่ง ดอกไม้ป่าชนิดหนึ่งที่กินได้นะ ดอกไม้สวยจ้ะ นี่ใบเขาก็จะเป็นหยิกแบบนี้จ้ะ นี่เอาความสวยในป่ามาฝากทุกคนจ้า พี่น้องพามาเก็บผักชีล้อมกำลังออก เนี่ย ตรงเนี้ยคือยาวสุด งามๆ เลยจ้ะ นี่ เก็บอ่อนๆ แบบนี้ สวยมาก เขาโดนฝน ฝนตกเมื่อวาน ผักก็เลยชื่นยาวขึ้นยาวเลย นี่งามมาก นี่คือผักชีล้อม เลือกเอายอดอ่อนๆ นะจ๊ะ เก็บมาหลายวัน ไม่เคยเจอยาวแบบนี้เลย งามจ้ะ ฝนตกวันเดียวเองพี่น้อง ที่นี่ก็จะ เขาบอกว่าจะร้อน ดูก่อนว่าเยอรมันจะร้อนกี่วันจ้ะ งาม วันนี้เขาบอกอากาศจะร้อน แต่ตอนนี้ 9 โมง ยังหนาวอยู่จ้ะ ช่วงบ่ายๆ สวย เจอละ เจอแต่สั้นจุ๊บปุ๊บ วันนี้มาเจอ สวยเลย อ่อนๆ เลย แดดก็ดี นี่ผักชีล้อม เอาไปใส่แกงอ่อม